สวัสดีครับ มาพบกับบ้านชวกรไก่แจ้แล้วครับ มื้อนี้ ผมสิมาเว้าถึง จากเด็กน้อยไร้เดียงสาขึ้นสู่พ่อแม่พันธุ์ มีอยู่สองตัวครับ ที่บ้านชวกรไก่แจ้ตั้งแต่มื้อเปิดฟาร์มมามื้อแรก จนฮอดมื้อนี้ คัดมาตลอดเลยครับ คัดมาตลอดจนเอาแบบสวยๆ จนเอาแบบดูดีอะครับ ที่ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ ผมคัดตั้งแต่ รุ่นส่ำใดผมคัด ผมคัดตั้งแต่อยู่ในไข่ อยู่ในไข่เสร็จปุ๊บผมก็สิเอามันอนุบาลไว้จั่งซี้ ตามผมมาเบิ่งเด้อครับ ผมมาอนุบาลไว้จั่งซี้ผมจะเอามาอนุบาลรวมกันไว้จั่งซี้รวมกันไปกองไว้จั่งซี้ พอกองไว้เสร็จปุ๊บ พอมันใหญ่ขึ้นรุ่นนี้พอมันใหญ่ขึ้นรุ่นนี้รุ่นขาวๆนี่ครับขาวๆตัวใหญ่นี่ครับ อันนี้บ่แม่นนะครับบ่แม่นตัวที่ผมคัดนี่ครับ อันนี้ คือมันขาดคู่ผมยังรอคู่มันอยู่ ผมคัดแบบพอมันใหญ่ขึ้นแบบนี้ปุ๊บผมก็จะแยกกรงมา มาใส่กรงคัดบัดทีนี้มาใส่กรงคัด ผมก็แยกมาใส่กรงคัดตรงนี้ เดี๋ยวเปิดกรงกันครับ ผมแยกมาใส่กรงคัดกรงนี้ กรงนี้คือกรงคัด อย่าเพิ่งเข้าไป กรงนี้คือกรงคัด คือกรงคัดว่าที่พ่อแม่พันธุ์ ว่าที่พ่อแม่พันธุ์ อันนี้ผมคัดแล้ว อันนี้ผมคัดไว้แล้ว แต่ว่า อันนี้ผมคัดไว้แล้ว มีสีหยัง มีสีดอกหมาก มีสีทองเทา มีสีปลาเหลือง มีสีขาวหางดำ มีสี นกกาเหว่าหรือว่าสี บาดำ พอผมคัดเสร็จตรงนี้ปุ๊บ ผมก็สิเลี้ยงรวมกันก่อน เลี้ยงรวมกันแตกแซวแซวอยู่ พอเลี้ยงรวมกันเสร็จปุ๊บ พอมันใหญ่ขึ้น พอมันใหญ่ขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ พอมันใหญ่ขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์ผมก็สิเอามาใส่ เอามาใส่เป็นคู่แบบนี้ ผมก็สิมาใส่เป็นคู่แบบนี้ อันนี้สีเบญจรงค์นี่สีขาวหางดำ นี่สีขาว นี่สีปลาเหลือง นี่สีทองเทา นี่สี ไอ้เทาควันบุหรี่ นั่นสีกาแดง นี่สีหิมะแดง นี่สีทองหางดำ พอมันใหญ่เป็นปุ๊บผมก็สิมาใส่แบบนี้ พอใส่แบบนี้เสร็จปุ๊บ เวลาผมปล่อย เวลาผมปล่อยลงดินหรือว่าปล่อยเล่นหญ้าเนี่ย มันสิย่างเป็นคู่ไผคู่มัน มันก็สิบ่ผสมกัน ผมก็สิเริ่มคัดจากที่ว่ามีพ่อแม่พันธุ์แค่ชุดเดียว เริ่มสิคัดขึ้นมา คัดขึ้นมา เหมือนเบญจรงค์เนี่ย เบญจรงค์ผมมีพ่อแม่พันธุ์แค่ชุดเดียว ชุดเดียวหมายความว่าผมมีแค่ พ่อหนึ่ง แม่สอง ตอนนี้มีมีแม่สาม มีแม่สามตัวแล้ว แม่สามตัวผมได้มาจากไสก็ได้มาจากลูกของเขาล่ะ เนี่ยครับ ก็ได้มาจากลูกของเขาเอง ตัวแม่ผมก็ได้มาจากลูกของเขาเอง ลูกของตัวนี้เองครับ เบิ่งสีครับ สีเขานี่ปุ้ยลายปานนกขุมลายพ่อย
ตัวนี้เห็นเมื่อวานยังเดินเล่นอยู่ข้างล่างอยู่เลย เป็นแม่พันธุ์แล้วเหรอ
แม่นครับ ตัวนี้เมื่อวานเมื่อก่อน คนที่เบิ่งคลิปอาจสิว่า เอ้า คือจั่งปล่อยย่างเล่นอยู่ คือจั่งใหญ่เร็วแท้ ตัวนี้ออกไข่ได้สองหน่วยแล้วครับ ไข่ออกมาใหญ่กว่าไข่นกกระทาหน่อยหนึ่งครับ ทีนี้ผมก็เลยจับขึ้นมาโยนใส่พ่อเขาแล้วครับ ผมเลี้ยงแค่บ่กี่เดือนครับ ผมเลี้ยงแค่วางมันออกวางประมาณ ประมาณวางสิ้นปีนี่ครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เผลอแป๊บเดียวที่ผมคัดไว้อะ ที่ผมไก่ก็เป็นก็เป็นไอ้แม่ไก่น้อยๆตัวที่ผมบอกว่า ที่ผมคัดไว้มีสามตัวนะครับ ที่ผมคัดไว้มีสามตัวที่ว่ามีเบญจรงค์ตัวนี้ตัวนึงตัวหนึ่งน้ำครับ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
แม่นครับ ที่ผมบอกว่าทองหยิบทองหยอดนะครับ เผลอแป๊บเดียวครับ เผลอแป๊บเดียวลองย้อนกลับเบิ่งลองย้อนกลับเบิ่งคลิปวิดีโอที่ผมลงไว้อะเผลอแป๊บเดียวครับขึ้นเป็นเพราะขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วครับ แล้วก็ถามว่าถามว่าขาวหางดำคู่เขาไปทางไหนครับถามว่าขาวหางดำคู่เขาไปทางไหนขาวหางดำก็ขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับขาวหางดำขึ้นเป็นพ่อพันธุ์แล้วเอาเบิ่งครับผมนี่ครับเบิ่งขาวหางดำอยู่ไสนี่ครับขาวหางดำครับขาวหางดำก็มีตัวแม่ใช่แล้วครับโอ้ยหัวหัวหามนี่ครับขาวหางดำก็มีตัวแม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวออกมานี่นี่นี่ครับขาวหางดำเพิ่นก็มีแม่ใส่กันครับเบิ่งครับ
เดินโชว์ได้ไหมอ่ะ
เดินโซ่บ่ได้ครับฟ้ามืดนะครับฝนสิตกครับฟ้ามืดมาฝนสิตกตกตั้งแต่เมื่อคืนครับตกตั้งแต่เมื่อคืนตกซ่าซ่ามาผมว่าสิปล่อยไก่ลงเล่นดินครับผมก็บ่กล้าปล่อยครับ ผมย้านไก่ป่วย เพราะว่าผมมันก็คือว่าเนาะครับเนาะคืออย่างน้อยเราก็ต้องรักษาลูกค้าไว้ก่อนนะครับเนาะการซื้อไก่ผู้ใดก็อยากได้ไก่งามไก่สวยๆไก่บ่ป่วยนะครับเนาะอย่างน้อยผมก็ขายไก่ไก่สวยไก่ไก่ดีครับ ผมก็บ่อยากให้ได้ไก่ที่บ่ดีแล้วครับ เบิ่งครับ จากจากเด็กน้อยที่ผมคัดไว้นะครับขึ้นมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับขึ้นมาเป็นพ่อพันธุ์ครับหน้าแดงหน้าแดงแป๊ดรอจักหงอนครบครับจักหงอนครบ เบิ่งครับ หางเครื่องเต็มครับ จากเด็กน้อยที่ไร้เดียงสานะครับ จากเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาแบบ ที่ออกจากไข่ไร้เดียงสาเดี๋ยวครับบ่อยู่แล้วครับเดี๋ยวเอาเขาเข้าแป๊บนึงครับเอาเขาไปหาตัวแม่กันครับ ตัวแม่ก็บ่แม่นผู้ใดหรอกครับ ตัวแม่กับแม่กะตัวแม่ ตัวแม่คือตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเนี่ยคือตัวคือตัวของแม่เขาเองครับ ผมจับมาย้อนกับแม่เขาครับ เพราะว่า เพราะว่าผมมีผมมีแม่ขาวหางดำแค่สองตัว ผมก็เลยจับออกมาแยกให้ ให้ลูก ให้ลูกตัวหนึ่งให้พ่อตัวหนึ่ง แล้วถามผมว่าเป็นหยังผมคือบ่ซื้อ ผมคือบ่ซื้อแม่พันธุ์เข้ามา ผมคือบ่ซื้อแม่พันธุ์เข้ามาในฟาร์ม ก็ในความคิดของผมเนาะ บ่แม่นว่าผมเป็นคนที่งบน้อย บ่แม่นว่าผมเป็นคนที่ประหยัดเดะ ผมอยากพัฒนาสีไก่เนี่ย ให้มันตรงตามมาตรฐานของไก่ไทยของไก่ ไก่มันร้องครับ มันตกใจแมงกะเบี้ย หรือว่า หรือว่าผีเสื้อนะครับ เพราะว่าผมอยากคัดไก่เนี่ย ผมอยากคัดไก่ ผมอยากเฮ็ดไก่เนี่ย ผมอยากซึมซับให้มันเข้าถึง ถึงคำว่า ถึงคำว่าไก่แจ้สวยงามมันเป็นจั่งใด ผมอยากซึมซับเข้ามันไปคักคัก เว้าง่ายง่ายว่าตอนนี้อะผีไก่เข้าสิงผมแล้วครับ ผมอยากซึมซับทุกเม็ดสี ทุกอณูสิน ทุกรูขุมขนของไก่อะครับ ผมอยากเฮ็ดให้มันตรงตามสีมาตรฐานของไก่มากที่สุดครับ ผมอยากเฮ็ดให้มันตรงตามสีมาตรฐานไก่ที่สุด สมกับคำที่บอกว่า สมกับคำที่บอกว่าไก่แจ้ ไก่แจ้สวยงาม สมกับคำที่ว่าไก่แจ้สวยงามควรอนุรักษ์ครับ ผมอยากคิดคำนี้ครับ เพราะว่าทุกคนนะครับ ทุกคนก็อยากได้ไก่งามๆไก่สวยๆแต่ว่าก็เหมือนก็โอ้ยแป๊บนึงนะครับ ก็คือว่าล่ะครับ บางคนน่ะ บางคนการซื้อไก่แต่ละคนน่ะมันมันก็บ่เหมือนกันเนาะครับเนาะ บางคนก็อยากได้ไก่งาม ไก่งามแต่ราคาบ่เบา เกรดสวยๆราคาบ่เบา มันก็มันก็มีนะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับผมนี่ผมคิดว่า การที่เราสิเฮ็ดไก่ราคาบ่เบา ไก่ราคา ไก่ราคาบ่เบาสวยสวยนี่ ผมว่าเฮ็ดได้ครับ ผมว่าเฮ็ดได้ แต่ว่า การที่เราผมว่าการที่เฮ็ดไก่สวยสวยงามงามราคาเบานี่ผมว่าเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าการที่เราสิเฮ็ดไก่สีตรงตามมาตรฐานนี่ ผมว่ามันเฮ็ดยากอยู่ เพราะว่าถามผมว่าไก่ที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ย มันตรงตามมาตรฐานบ่ มันบ่ตรงตามมาตรฐานหรอกครับ แต่ว่า แต่ว่าใจผมนี่ผมสิพยายามแบบ เหมือนที่ผมบอกแหละครับ ทุกเส้นขน ทุกสี ทุกเม็ดสี ทุก ทุกอย่าง ทุกมาตรฐานทุกอย่าง ผมสิเก็บมาใช้ ผมสิพัฒนาไปเรื่อยๆ จนให้ถึง จนให้ถึงคำว่าไก่แจ้สวยงามมันคืออิหยัง คันคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วว่ามีประโยชน์ก็กด กดไลค์ผมไลค์หนึ่ง คันคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วคันว่ามีสาระก็กด ก็ไม่เห็นเหตุผลและกดติดตามผมนำ คันคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่มีสาระบ่มีบ่มีสาระบ่มีความอิหยังมีสาระจักอย่างเลยก็คอมเมนต์ให้ผมใต้ล่าง มีหยังที่ผมต้องแก้ไข หรือมีหยังที่ผมต้องปรับปรุงหรือว่ามันดีอยู่แล้วก็ อย่าลืมทั้งกดไลค์ ทั้งกดแชร์ ทั้งกด Subscribe และกดติดตาม และข้อสำคัญหลักๆ อย่าลืมนะครับคันมีประโยชน์ พิมพ์ทางใต้ว่ามีประโยชน์คันบ่มีประโยชน์กะ พิมพ์ทางใต้อีหยังก็ได้ครับคำติคำชม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เป็นคลิปสั้นๆน้อยๆเข้มๆระหว่างรอระหว่างถ้าฝนสิตก มันงั้นก็ตกมาซ่าหนึ่งแหละครับ จังใดคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเพราะว่าฟ้ามืดมาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิปิดไก่ก่อน เดี๋ยวผมสิปิดไก่ผมก่อนครับ เดี๋ยวไก่สิเป็นหวัด ผมฝาก ติดตามบ้านชวกรไก่แจ้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆนะครับ ที่ได้เป็นกำลังใจผมได้คิดคลิปใหม่คลิปคลิป ใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ